นี่อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกอะไรนะดูก่อนอันนี้
เอ่อ ผัดหมี่หมูกระจก
ผัดหมี่หมูกระจก
ได้ นี่ข้าวผัดไข่
อันนี้ ข้าวผัดไข่
ได้
อ่านี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
นี่ ราดหน้า ย่าวันนี้มากินอีกแล้วย่า ราดหน้าสนามบินชื่อร้านเนาะ มองไม่เห็น มากินอาหารด้วยกันค่ะย่า ให้เห็น ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณย่าค่ะ นี่ มีคนติดใจอันเนี้ยคุณย่าอร่อยไม่เหมือนที่ไหน
ผัดหมี่หมูกระจก
เขาเรียกว่าผัดหมี่หมูกระจก สวัสดีคุณเอกจากจากย่าน้องคุณ <laughs> วันนี้วันพ่อย่า วันนี้ไปแอบดูอยู่ย่าไปเที่ยวที่ เอ่ออะไรนะ ไอ ศรีราชาเกาะลอย เอ๊ะไปแอบฟังย่าอยู่แต่ไม่ได้ลง มือไม่ว่าง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูค่อยไปดูย้อนหลังเลี้ยงโคอีกรอบหนึ่ง ย่าบอกน่ากินมาก ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรเนาะ ถนนอะไรล่ะพ่อเอก
นั่นครับ ผมภาษามันก็ได้
อืม อืม
ถนนพหลโยธินสายใน
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเข้า
ว่าถนนพหลโยธินสายใน
เออเขาบอกว่าอยู่ ถนนพหลโยธินสายใน
เส้นเดิมอ่ะเส้นเข้าเชียงราย
อืม
เส้นดั้งเดิม
ขอบคุณสิบสองล้านดวงตานะคะขอบคุณย่าน้องคุณค่ะ อืม อืม มีคนวันนี้ เขาไปวันพ่อกันเนาะ จะไปซื้อกับข้าวในตลาดคุณย่าแล้ว ร้านประจำอะอาหารเหนือเจ้าประจำเขาหยุดวันนี้ ก็เลย เลาะหาไปเรื่อย แล้วร้านนี้ พี่เอกเขาเคยมากิน กับลูกชายเขาบอกเขาติดใจหมี่กระจก ผัดหมี่หมูกระจก ก็เลยพามาลองกิน เขาคือราดหน้าไหม
ไม่ แรกกันแม่กินข้าวผัด
อืม อ่ะหลับจาน ย่าได้อะไรกินมื้อเย็น หลับจาน อันนี้เป็นข้าวผัดอะไรนะชื่อข้าวผัดไข่ โอ้ยย่าบอกเย็นนี้กินกล้วยไปหนึ่งลูก ชดเชยมื้อกลางวันกินไปเยอะใช่ไหม
เรารู้จักไลโอ ซึ่งเป็นไลโอ ที่จะ แล้วก็ทุกคนโต
อืม
แต่ละทีจะบอกว่าครบรอบปีแล้วนะ ด้วยความเป็นดูแลไลโอผมเชื่อว่าไลโอเนี่ยคนจริงๆจะไปสัมผัสเดินทางมาคุณแน่นอน ดูจากที่ไลฟ์ขาย TikTok กับเจนนี่สิ ยอดเกินนะว่าพี่แจ๊คหายนะ เจ็ด
<laughs>
ล้าน ผู้ชาย
มาอยู่นี่ของผู้เฒ่านี่ก็ น้ำหนักขึ้นพากันกินเลยย่า
ไหนก็เห็นบิวบอก ว่าไปบอกว่าเห็นไลโอ
ใครอยู่เชียงรายมาได้นะคะ อยู่ติดถนนเดินทางง่ายๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าถนนพหลโยธินสายใน เดี๋ยวให้ย่าดูบรรยากาศหน้าร้านเนาะ ให้ดูผัดหมี่หมูกระจก
โอ้ด้านหลังห้างเซ็นทรัล
ย่า ใช่ย่า มีบางมื้อที่ทำมาย่า ก็ซื้อ อย่างอาหารทางเหนือใช่ไหม เราทำเองรสชาติก็ไม่เหมือนที่เขาทำมาย่า แล้วอย่างแล้วทำเองโอ้โหมันหลายอย่างเนาะ ปรุงรสชาติออกมาไม่ใช่ก็ไม่อร่อยอีก
เซ็ตเลยครับทั้งแชมพูครีมนวดแล้วก็ hair tonic นะครับยาของไลโอเนี่ยเขาเลือกใช้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติแล้วก็วิตามินทั้งนั้นเลยไม่มีสารพาราเบนนะครับซิลิโคนแอลกอฮอล์
เอาดู เดี๋ยวพาย่าไปดูหน้าร้าน
ทำสีผมนะครับ
แล้วพ่ออย่าเพิ่งรีบกินหมดนะ
สีผมหรือว่า
นี่ นี่เลยย่า นี่ เส้นนี้ ย่าบอกเวียนหัว นี่ ชื่อว่า ราดหน้าสนามบิน นะคะ อืม
รีบเลยฮะกดมาหาเราตอนนี้ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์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 สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์เพราะวันนี้สองร้อยนะวันนี้ซื้อไลโอแถมอีกสองขวดแถมครีมแชมพูอีกสองขวด
แปดนาที มีใครมาเนาะสามไลค์
ยังไม่พอนะครบรอบห้าปีไลโอทั้งทีแถมทรีทเมนต์มาอู
ได้ค่ะย่าดู สะอาดสะอ้านโล่ง รสชาติก็อร่อยค่ะ
เนี่ย
โชว์ผัดหมี่หมูกระจก
สองแชมพูสองครีมนวดสองแล้วก็ที่ สองเก้าสิบบาทเมื่อถึงแล้ว แต่ร้อยกว่าโอ้โห ร้อยบาทถูกมากเลยไปซื้อของของตัวเองได้หรือจะซื้อเป็นเซ็ต ห้า
บ่าวแอ้สวัสดีค่ะพ่อบ้านสวัสดีค่ะ มากินมื้อเย็นกัน นี่ อันนี้เขาเรียกว่า ผัดหมี่หมูกระจก บ่าวแอ้ขอบคุณนะคะ
โดยเฉพาะ
ย่าทักทายบ่าวแอ้ ย่าบอกพ่อบ้าน ช่วงนี้ไม่ได้เลาะไปหาบ่าวแอ้เลย อืม อือหือขอบคุณค่ะย่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสัก สิบนาทีเดี๋ยว ลงแล้วค่ะ ไลฟ์สด จะได้ไม่ต้องไป บรรยายในคลิปย่า ถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวไปตัดต่อ นั่งบรรยายอีก ไปไม่ถูก <laughs> พ่อบ้านบอกไม่ทักย่า ย่าจะจอดแล้วพ่อบ้าน สิบ เอ็ดนาที เอา <laughs> มีการเอาไอ้นี่บังอ่ะกินเลย เอาอวดให้ดู ผัดหมี่ <laughs> มีเสียงทีวีเข้าด้วย นี่ก็สิบนาทีกว่าสิบสองนาที ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณบ่าวแอ้ค่ะ ขอบคุณสามสิบสี่ล้านดวงตาด้วยค่ะ กับร้านราดหน้า
สนามบิน
สนามบินค่ะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวดูหน้าเจ้าบ้าน ขอบ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย ย่า ลงแล้วนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกรอบ ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณคุณย่า ขอบคุณบ่าวแอ้นะคะ ขอบคุณที่ลงมาทักทายค่ะ มาสั้นๆ มาแบบ คนที่